ผ่านเลยครับ
เกมสอง
ตี
นี่ห้านะหก
แบทเทิลยังมีคนอยากได้
นี่
เยอะเลย
นี่ทำไมอ่ะ
ตากุหลาบ
ตีครับ
เข้ามาครับ
ผ่านครับ
ก็
โอ้โหทำไมเกรดสามไม่ขึ้นเลยวะ
บวกสองพันมินิครับเจ็ดพันแวน หมื่นสี่แวน
เจ็บครับ
ผ่านครับ
ตีเหรอตีเหรอ
มันป่วยมันป่วยนิดนึงครับ
อะไร
หมื่นเดียวใช่ไหม
อ่ะเช็ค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 
เกมหาวัสลีเป็นหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แน่ถูกสุดที่เคยได้มาสามร้อยห้าสิบ
ถูกสุดสามร้อยห้าสิบ
แพงสุด
ตีครับ
เท่าไหร่ครับ
แพงสุดเป็นพัน
หนึ่งหมื่น
ไม่ใช่เป็นพันเรียงอาจจะไว้
เฉลี่ย
หนึ่งหมื่นสี่ครับ
กลางก็อาจจะเจอที่ห้าร้อย
เข้ามาครับ
แล้ววันนี้เรา
เช็คราคาบอกให้ก่อนได้เลือกมาเลยเอามาหลายๆเบอร์
ตีเลยครับ
ไม่ได้มีขายทุกเบอร์
ผ่านครับ
เลือกมาหลายๆเบอร์
จะเอาไปไหนได้
เออแล้วแล้วเจอแล้วเดี๋ยวบอกให้ว่าใบไหนราคาเท่าไหร่แล้วค่อยสั่ง
หมื่นสองเรีย
เออ
หนึ่งสองเรีย
จดเบอร์เอาจดเบอร์เอาเอาใส่กระดาษเอาใส่กระดาษ
สามหมื่นหนึ่งแวน
เขียน
กี่ที่ครับ
เขียนเลข
ที่เดียวครับ
เลขหนึ่ง
เป็นดอยเฟิร์สเช็คเซคันด์เช็คผ่านครับ
นะมันจะมี
ที่เดียว
ช้าสองที่น่าจะได้แต่ว่าช่วงปีใหม่นี่ใช้งานไม่ได้เลย
หยุด
เดี๋ยวมันก็ยกเลิกเดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวมันก็หยุดหมดแต่หลังปีใหม่น่าจะเห็นงานปกติแล้ว นี่ผมว่าแก้แค้นหนึ่งวัน
ไปดูหลายหน้าเปิดไม่ใจ
หมื่นห้า
เราก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆตีครับโซชาร์จสอง
วันนี้กูแค่แค้นมันได้
ขอโซชาร์จก่อน
ครับจะไม่เท่าไหร่
สองคิวฟิกเกอร์
โอเคครับ
ห้าพัน
เช็คครับกัดครับ
สองใบครับ
เฮ้ยไม่ใช่ตีนี่ตั้ง
ครับก็ผ่านครับ
ก็
เอฟเฟกต์มันตั้งดาคน
หมื่นสองแวน
เฮ้ยเดี๋ยว
หนึ่งสองแวนครับ เจ็บครับ
คิวเคย
สองหมื่นเก้าแวน ทีเดียว
ผ่านครับ
เฟิร์สเซคันด์หมื่นเจนผ่านครับ
เป็นยังไงตีเอง
มันเหมือนนี้มันสไตล์ของเรา
เอาผ่านแล้ว
พลังไม่พอแวนกันแล้ว
ได้เป็นเท่าไหร่
โอ้โหโอ้โหครับขาเพื่อโต๊ะเพื่อนเลย
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
โเข้าโซ
โตบ้าแม่ก็สั่งดี ห้าพันสามตัว
หมื่นเจ็ด
เชิญไฟนอล
โอเค
เท่าไหร่ครับ
ใช้เอฟเฟกต์ครับ
ครับ
กลับเข้ากองบวกพลังห้าพันครับ
ครับ กี่คีย์ครับ
ชิ้นเดียวครับ
ครับเท่าไหร่
พลังตอนนี้มีหนึ่งหมื่นสองหมื่น เดี๋ยวก็จะสักพักจะเป็นสองหมื่น
ไม่ไม่ไม่
สองหมื่นสองสองหมื่นสองบวกห้าพันสองหมื่นเจ็ด
เข้ามาเลยครับไม่กัด
แต่ขอ soul charge ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนั่นครับ
สองหมื่นเข้าเดียวไปเข้า
สองหมื่นเจ็ดครับ
ไม่กัดครับ
แล้วก็ดอ
damage check
ห้าพันจบ
ผ่าน
ตีเรียครับ
เท่าไหร่ครับ
เรียตัวนี้ดีกว่าครับ
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นห้าครับ
สองหมื่นครับ มีไทย พอพอหมื่นสองแวน
คืออะไร
หมื่นสองแวนใช่ไหมครับ
ตีเลย
สองหมื่นเจ็ดแวน
มันเท่าไหร่นะสามหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
ถ้าเผื่อมันการชัวร์ครับ
second check
อ๋อ
เรียบร้อย
ต้องให้ถึงสามหมื่นแปดถึงจะ miss
งั้นมันเปลืองมือเยอะไปครับ perfect guard
First check second check ชี้ไปดีครับ สองหมื่นสอง vanguard ครับชี้สอง
แต่ต้องเลิกด้วยนะ
ครับ
อ่าวันนี้เป็นวันที่ดีของเราอย่าเพิ่งอีกอ่า
เป็นเดี๋ยวรอด
หมื่นหนึ่ง
สบายใจ
ตีไอ้นี่ตีตัวไหน
ฟินฟินเรียกฟิน
ตีครับ
เท่าไหร่ครับ
แล้วเราเครียดเราฟิน
soul charge ก่อนครับ
ไปเรื่อย
แค่ใบเดียวพอครับ
มันเป็นเท่าไหร่
ครบเปล่า ขาดอีกใบนึงครับ เอาอีกใบนึงเงื่อนไขของตัวหลังครับ
ครับเท่าไหร่
เป็นหนึ่งหมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ด ติดสองครับ ไปไหนครับ
ปากขนาดนี้ดิ
เฮ้ยผิดตัวเปล่า
มาเด็กไปที่สอง
อะไรอีกรอบ
อื้อหือ game over
ขอแก้มือไม่หนึ่ง
พี่หนึ่งชนะนะครับ
ครับผม
เรื่อยๆ